สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาชีพ ธนูนะครับผมอ่าธนูนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับหลายๆคนจะได้รับการแนะนำนะครับว่าให้มาเล่นธนูใช่ไหมแบบว่าฟาร์มง่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ร้านเจ้น้ำการค้ารับเติมเกม Night Crows ราคาถูกเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใช้ ID-PASS เติมไม่ต้องเข้าเกม เช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเลยจ้า นี่ผมเล่นมาถึงเวลสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับกำลังจะเปลี่ยนคลาสสองแล้วเนี่ย ก็เลยจะมารีวิวนิดนึงนะครับว่าธนูเนี่ยครับน่าเล่นจริงเปล่านะครับมือใหม่น่าเล่นจริงหรือเปล่ามาได้จริงไหมนะครับคนที่จะเริ่มเล่นวันนี้เนี่ย น่าเล่นธนูไหมนะครับหรือว่าคนที่เล่นอาชีพอื่นแล้ว อยากย้ายมาธนูเนี่ยย้ายดีไหมนะครับเผื่อถ้าเกิดยังแบบยังไม่ไกลมากเนาะเออก็ยังมันยังย้ายได้ไง นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับโอเคงั้นเราไปรับชมคลิปวันนี้กันเลยครับผม อ่าโอเคครับตอนนี้เรามาดูกันที่ stat ผมนะครับตอนนี้อ่า buff นิดหน่อยนะ buff ไม่ครบนะครับ ป้องกันเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสามเนาะมันป้องกันมาเยอะจากไอ้กิจกรรมนี้นะครับผมทำแบบเอฟเฟกต์ป้องกันไปแล้วนะครับมันบวก ไปเอ่อ แปดนะครับมันก็เลยค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ลด damage นะครับใครที่ดูคลิปก่อนไปเนี่ยนะครับตอนนี้ผมลด damage อยู่สี่สิบแปดแล้วนะครับอืม เพราะนั้นมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้มาฟาร์มมอนสี่สิบห้าก็ ฟาร์มได้แล้วนะครับแต่ว่ายังต้องปั๊มยาอยู่นะครับแต่ว่าขึ้นหลบได้ บ่อยขึ้นนะครับบ่อยขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นหลบเห็นไหมเดี๋ยวผมคลิปเนี้ยผมยิงตรงนี้แหละนะครับใครที่อยากเห็นว่ามันหลบไม่หลบยังไงยืนปั๊มยาประมาณไหนก็ ดูกันได้นะผมกับ status ประมาณนี้นะครับโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับอ่าป้องกันสองร้อยยี่สิบสามนะครับกินยานะครับ โอเคครับผม สำหรับอาชีพธนูนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วจะมาเล่นนะครับมันน่าเล่นจริงไหม มันน่าเล่นจริงนะครับถ้าเกิดสำหรับการฟาร์มแรกๆนะครับถ้าเกิดฟาร์มมอนอ่อนๆอ่ะมันน่าเล่นนะครับเพราะว่าธนูมันปิดเร็วแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่ตาลอ่ะ พอไปหลังๆแล้วว่าธนูอ่ะมันปิดเร็วมันไม่ปิดเร็วแล้วใช่ไหม แล้วป้องกันเราก็จะน้อยนะครับตัวมันค่อนข้างบางนะ ธนูเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับอืมเวลา ตีบอสอะไรเงี้ยนะครับก็โดนตีวิ่งกันยับนะครับเออมันก็ ค่อนข้างเหนื่อยอ่ะคือสำหรับผมถ้าเกิด status พอๆกันเนี่ยแต่ไปอาชีพอื่นนะครับมันมันจะผ่านบอสง่ายกว่านะครับเออเพราะว่า ธนูเนี่ยมันตัวมันบางจริงนะครับมันแลกกับการยิงไกลไงบางทีค่าป้องกันเนี่ยนะเห็นข้างนอกเนี่ยเท่ากันนะครับแต่ว่า ลด damage เนี่ยอาชีพอื่นเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะครับมันมี status ที่ เอ่ออยู่ซ่อนอยู่ภายในอ่ะอีกหลายค่านะครับเออมันก็ทำให้ตัวธนูเนี่ยยืนรับ damage ไม่ค่อยได้นะครับตัวค่อนข้างจะบางนะแต่ว่ายิงไกลเนี่ยยิงไกลจริงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต่อให้เราเล่นมาเวลไกลแล้วนะครับถ้าเรายังกลับไปฟาร์มตัวอ่อนเนี่ย มันก็ยังเป็นตัวได้เก่งอยู่นะครับอย่างผมจะยกตัวอย่างดันโมริออนให้นะครับนี่แดงความรุ่งเรืองเนี่ยอย่างช่วงนี้นะครับผม ช่วงต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมย้ายมาฟาร์ม สี่สิบ แล้วนะครับ เพราะว่าตัวถุงแร่ทองคำเนี่ยราคาดีนะครับ แบบ สี่ห้าร้อย นะ ไอช่วงเนี้ยมันตกมา สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี่ยมันมันร้อยไปปลายๆนะมันร้อย มันถูกมากนะครับ เออ มันราคาแบบไม่ค่อยดีนะ ผมก็เลย วันนี้ผมก็เลยย้ายลองกลับไปบอร์ดสามสิบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง สามสิบ เนี่ย มันให้โกเยอะนะครับ มัน drop มัน drop โกเยอะมาก ที่เป็นทองไปเลยนะครับ ไม่ต้องมารอลุ้นตกจากไอ้ถุงนี้นะครับ คือช่วงนี้มันจะตกถุงแร่ทองคำผูกมัดด้วยใช่ไหม เออ ก็ เออถ้าเกิดอยากได้ทองอ่ะ ผมว่าแล้วเรา อันเนี้ยมันไอตัวถุงแร่ทองคำมันไม่ค่อยแพงนะเนาะ ก็ไปหาโมริออนมาขายก็ได้ โมริออนตกแบบปกติโมริออนมันตกง่ายกว่าอยู่แล้วไงนะครับ ผมก็ไปลง สามสิบ นะ ซึ่งวันนี้ สามสิบ ผมก็คือซวยนะ มันก็ไม่ตกโมริออน แต่ว่าก็ยังดีที่ได้ทองมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ธนูเนี่ยมันก็ยังฟาร์มเก่งอยู่ เอ่อ ยกตัวอย่างอาชีพอื่นนะครับ เขาก็ยังเปลี่ยนมาเป็นอาวุธธนูเวลาที่เขาจะต้องไปฟาร์มมอนอ่อนๆ อย่างการหาทองคำข้างนอกนะครับ ที่สามารถปิด one hit ได้ตอนที่ย้ายมาเป็นธนูแล้วนะครับ อย่างเช่นแบบอาจจะมอนแบบเวลสิบกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เอออาจจะแบบมอนเวลน้อยๆอะนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ไปตีมอนสิบสอง สิบเจ็ดอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นธนูเนี่ย เราจะ one hit ได้แบบง่ายกว่าคนอื่น เพราะว่าตัวเรายิงแรงอยู่แล้วใช่ไหมเราจะไปยิงสองทีก็ได้ มอนแบบแบบเวลสามสิบต้นๆ หรือว่ายี่สิบกว่าปลายๆอะไรเงี้ย มันก็จะลุ้นของได้ดีกว่านะครับ มันก็จะลุ้นของได้มีโอกาสได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อตัวธนูเนี่ย ถ้ามือใหม่มาเล่นนะครับ ก็ต้องรับให้ได้ว่ามันจะไปฟาร์มมอนไกลๆไม่เก่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีมอนเวลสี่สิบกับสี่สิบห้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่สมรภูมิหรือ Battlefront เนี่ยนะครับ ธนูเนี่ยจะอยู่ สี่สิบ ได้แบบยาวๆเลยนะครับ สี่สิบห้า เนี่ยจะไปยาก เพื่อนเราอาจจะไป สี่สิบห้า ก่อน แต่เรายังเรายังอาจจะต้องอยู่ฟาร์ม สี่สิบ ต่อนะครับ เพราะว่า
적에게 공격당 하고 있습 니다.
ตัวเรามันบางนะครับ อุ้ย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 โดนไล่ฆ่าว่ะ โอเค ก็เกือบตายนะครับ ดีนะผมมี skill การบินที่ร้ายกาจอ่ะ ตัวธนูนะครับเนี่ย บางทีก็ตกเป็นเป้าของการไล่ฆ่าด้วยนะครับ มันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของมันนะไอ้ยิงไกลฟาร์มเร็วอะไรแรกๆนะครับ ดีจริงนะครับ ดีมากเป็นอาชีพที่แบบฟาร์มเก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาตอนหลังๆแล้วเนี่ย การที่เราจะไปฟาร์มมอนไกลๆนะครับ ตัวธนูก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวมันบางนะครับ มันอาจจะต้องทำค่าป้องกันค่าลด damage อะไรเยอะกว่าคนอื่นนะครับ เวลาอย่างเลื่อนขั้นนะครับ เปลี่ยนอาชีพเนี่ย ตัวคลาสเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสาย damage อย่างเดียวนะครับ มันจะแบบเน้นไปที่แรงขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่ได้ทำให้ตัวเราอึดขึ้นนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมเปรียบเทียบง่ายๆเอาคือเพื่อนเล่นดาบคู่เนี่ยนะครับ ก็ ตอนที่ป้องกันพอๆกันเนี่ยเขาก็ฟาร์มได้ดีกว่า แล้วก็เขามีลด damage มี status อะไรซ่อนอยู่นะครับ พวกดาบพวกอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่า แต่จริงๆ ถ้าไปไปเทียบกับนักเวทอะไรเงี้ยก็นักเวทก็ฟาร์มได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันใช่ไหมหมายถึงว่าตัวบางนะครับ แต่ว่ายิงไกลยิงแรง แต่พระเนี่ยพระเนี่ยยิงไกลแต่ว่าเบานะครับ แต่มีฮิวเออมันมันก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละอาชีพไปนะครับ คร่าวๆธนูก็จะประมาณนี้นะครับ คือถ้าตีมอนอ่อนๆเนี่ยนะครับธนูเก่งนะครับ แต่ว่าถ้าตีมอนเก่งๆเนี่ยธนูมันจะอ่อนกว่าคนอื่นนะครับ มันจะเสียเปรียบเพราะว่าตัวมันบาง มันปิดมอนเร็วก็จริงนะครับ แต่ว่ามันยืนรับ damage ไม่ค่อยไหวนะครับ ต้องปั๊มยาเยอะอะไรเงี้ยครับ มันจะยืนไม่ค่อยไหว ยกเว้นว่าถ้าเราไปฟาร์มแบบ เออแจมแจมเอานะครับ ยืนแบบคนฟาร์มเยอะๆแบบยืนกันสิบกว่าคนนัวๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ยิงได้แล้วก็แจมได้นะ เพราะว่ามันจะไม่ต้องแบบรับ damage เองบ่อยนะครับ แต่มันก็ยังต้องรับ damage เองนะ อยู่ในกองฝูงชนอะไรเงี้ย มันก็มีเวลาจังหวะที่มอนมันมาตีเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างมีงบนะครับ ธนูเนี่ย มันก็จะจะเก่งอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำของให้มันไปยืนยืนไหวในมอนเก่งๆได้นะครับ เออพอมันไป มันทำของป้องกันทำ status ได้ฝากสมุดได้อะ มันก็จะไปยืนมอนเก่งๆได้เหมือนกันเหมือนตัวอื่น แล้วก็ยิงไกลฟาร์มเร็วทำ damage ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่มีงบจำกัดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไปฟาร์มไกลๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีที่เขาแนะนำกันว่าให้มือใหม่นะครับ มาเล่นธนูเนี่ย มือใหม่คนนั้นก็ต้องรับสภาพด้วยนะครับ ว่ามันจะฟาร์มเก่งในช่วงเวลน้อยๆจริง ๆ ช่วงเวลสามสิบกว่าถึงสี่สิบเนี่ยนะผมว่ามันฟาร์มเก่ง แต่พอหลังจากสี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มฟาร์มมันจะเริ่มยากแล้วนะครับ อาจจะแบบสักสี่สิบสาม สี่สิบสี่ขึ้นไปอ่ะคือ เราจะเราจะย้ายที่ฟาร์มลำบากนะครับอืมมันจะต้องการแบบการทำของไงซึ่งจริงๆบางคนอาจจะแย้งว่าเอ้ยอาชีพนี้เราเล่นเราก็ยังต้องทำของเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำของน้อยกว่านะครับ อย่างธนูเนี่ยอาจจะต้องทำสามชิ้นอย่างเงี้ยของฟ้าสมมุตินะครับ ในมอนตัวเดียวกัน แต่อาชีพอื่นอาจจะทำแค่หนึ่งชิ้นอาจจะยืนไหวแล้วนะครับ เออแต่ก็ต้องดูอาชีพด้วยนะ อย่างพวก ดาบโล่อย่างเงี้ยนะครับ คือดาบโล่เนี่ยเอ่อฟาร์มเก่งมากนะครับ คือแบบอึดมากนะครับ มอนตีไม่เข้าไปฟาร์มไกลๆได้ แต่ว่า damage ช้ามากนะครับ damage จะช้าแบบ ตีไปเรื่อยๆเนิบๆนะครับอ่าก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนนะครับ อย่างตัวดาบคู่อย่างเงี้ยมันจะฟาร์มเก่งนะครับ มีแบบตีแล้วเลือดเด้งด้วยนะครับอ่า ดาบใหญ่นะครับ ก็ฟาร์มค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับ การปั๊มที่ปั๊มเลือดแรงอะไรเงี้ยนะครับ มัน มันก็เก่งไปอีกด้านนึงนะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องไปชั่งใจนะครับว่าจะเลือกอาชีพไหนจะมาเล่นธนูไหมนะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดจะมาเล่นธนูก็ต้อง ทำใจในเรื่องที่เราอาจจะต้องฟาร์มมอนอ่อนๆไปแบบ แบบระยะระยะยาวกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่า มันจะย้ายที่ไม่ค่อยไหวนะ มันจะไม่ค่อยไหว แต่ถ้าเกิด มาเล่นกันเป็นปาร์ตี้มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไปได้นะครับ มีพระในตี้คอยฮิว มีแก๊งอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดไปโซโล่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างถ้าเกิดตอนที่ เซตรวบรวมกิจกรรมนี้ยังไม่เข้านะครับ ผมมาฟาร์มตรงนี้ไม่ไหวนะครับ เปลืองยามากนะครับ เปลืองยามาก คือผมกด buff สุดอะไรแล้วก็ยังฟาร์มไม่ไหวนะครับ จะมาที่เนี่ย มันค่อนข้างเปลืองนะ ก็ ก็จะมาไม่ไหว แต่ทั้งที่นี่ผมอะยิงไหวนะ ยิงโดนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามายืนอ่ะมันเปลืองยานะครับ มันปั๊มบ่อยเกิน อย่างเงี้ย ขึ้นหลบรัวๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฟาร์มไหวนะครับ ตอนเนี้ย เออ สามารถฟาร์มได้ แต่ว่าถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆก็มันก็ทิ้งทิ้งจอนอนไว้อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะ เพราะว่าเลือดมันจะหมด แต่ว่าอาชีพอื่นก็ถ้าของพอๆกันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อืม สำหรับ สำหรับตรงนี้ที่ที่จะมาแบบปล่อยบอทนอนอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะต้องทำของนิดนึงนะครับ แต่ถ้าของเท่ากันอ่ะ เขาได้เปรียบไง อืม จะประมาณนี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows นะครับ วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งซีดมาได้นะครับผม เออ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ